เกิดได้ สวยมากเลยนะตรงนี้ ขอดูแมปหน่อยนะ ตรงนี้มีเขาเรียกว่าอะไร น่าจะเข้าไปรูทของสักพักนึงได้ จะออกไปหาโซนที่มันโล่งๆนะ แรกที่จำเป็นเลยก็คือแสงสว่าง เพราะตอนกลางคืน modpack นี้มืดมากเลย มีอเล็กมอฟด้วย ตรงนี้มันจะมีไอ้เข้นะ ขอ สำรวจ ตรงแป๊บนึง เผื่อได้ เรียน เราเหมือนจะต้องมีไฟแช็กก่อนไหม โอเคขอปลูกไว้ทำกับดัก ดอกไม้ ไม้ ตรงนี้เหมือนเขาจะเป็นหลุมศพหรืออะไรสักอย่างนะ ใช่คือเฮ้ย อะไรอะ รีบต้องรีบหน่อยนะ เริ่มแล้วครับ กระดูก ก็ต้องมีผีอยู่แถวนี้แน่เลย เฮ้ยตกใจหมด ขอ ตรวจหน่อยขอของนะครับ หมอกมันดูลงๆเนาะขอทุบเลยทีเดียว ตัวอะไรมาหักคอผมตอนนี้ โอ้โห เดี๋ยว มีใครเห็นโต๊ะครับไหม โต๊ะครับโต๊ะครับ อันนี้ทางทางขึ้น โอ้ติดยายแมงมุม เวน ต้องตัดไม้ก่อน ตรงนี้แล้วกันกำลังสวย ตัดไป ทำอุปกรณ์ ผมเจอกระดูกกับเจอ อะไรอะ เราเข้าไปดูใหม่อะ เร็วๆๆๆ ไม่รู้ว่าผมจะโดนตัวอะไรหักคอก่อนหรือเปล่า ต้องรีบ survival ให้ได้มากที่สุด ห่างอะไร พวกนี้เดี๋ยวไปใส่กล่องไว้ อย่า ก็จะไม่ได้ใช้เอาเก็บไว้ก่อน มันมันต้องมีตัวอะไรอยู่แถวเนี้ย คือผมจะเอาสองอันนี้กับ ไม้ ผมเก็บไม้เข้าไปในกล่องด้วยอ่ะโอ้ยบ้าเอ้ย ปะโถ ผมน่าจะหลอนเกินไป ผมว่าไอ้เสียงอันนั้นน่ะ มันคือเสียงวัวเว้ย ใช่ไหม มีวัตถุดิบอะไรไหม แค่ไม้ ขวานไม้ก่อน ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะหาหมู่บ้านก่อน เพราะว่า น่าจะเซฟมาก ข้างบนนี้แน่เลย อ้าวมีเตียง ขอเลยแล้วกัน ผมยังไม่ชัวร์ที่จะขึ้นไปดูข้างบนนะ ผมว่าข้างบนน่าจะมีอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นสปาว เด็กแถวไปเลยใยแมงมุมจะได้ใช้ไหมเนี่ย อันนี้เก็บ gunpowder จำเป็นมากนะครับ จำไว้เลย กระดูกกระดูก โซน จะได้ใช้ อะไรอะไร เดี๋ยวเมื่อกี้มี แผนของผมก็ ตรงนี้มันน่าจะปลอดภัยอยู่แหละ ก็ไม่ไปยุ่งอะไรกับพวกมัน ตรงนี้เลยก็ได้ น่ากลัวว่ะเฮ้ย เดี๋ยว ผมจะข้ามไปตรงไหนดี ว่า อาหารตอนนี้ก็ว่าน่าจะ โอเคแหละ ผมต้องการหมู่บ้านอ่ะ มี iron golem iron golem ช่วย ผมจะเจอหมู่บ้านไหมเนี่ย เดี๋ยวผมล่องแม่น้ำไปแล้วกัน โอ้ขนลุกอ่ะ ขนลุกเลยทุกคน ตรงนั้นอะไร อะไรวะ น่ากลัวเขาอีกแล้วเนี่ย สิ่งก่อสร้างแปลกๆอาทิตย์มันจะตกดินแล้วเนี่ยทุกคน อาจจะพักอยู่ตรงนี้ก่อน มันน่าพักไหมเนี่ย โอ้โห อาหารพอดีเลย สวยละ มืดละ ต้องอยู่นี่จริงๆสินะ ต้องมีบล็อกไม้มาด้วย มันมีอะไรเข้ามาหักคอผม เดี๋ยวนอนได้ เดี๋ยวรอดตัวไปหนึ่งคืน ขอจบหนึ่งคืน เลยแล้วกัน น่าจะมีประเด็นอะไรแล้วล่ะ เพราะว่า จบหนึ่งคืนแล้วมันต้องเล่นเราแน่คืนต่อไป ของชักจะเยอะแล้วเว้ย ให้มันเช้าสักนิดก่อนนะ หมอกลง น่ากลัวมาก อะไรอะไรก็จะดีขึ้น เชื่อผม อะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้เรา เอ๊ะ ตรงนี้มัน แปลกๆ เดี๋ยวกลับไปดูหน่อยไหม ตรงนี้ด้วย ตามหาสิ่งปลูกสร้างก่อนดีกว่า ไป ไอหมอกมันดูหนาๆกว่ารอบที่แล้วอะ ตรงนี้เป็นคอกม้า สามารถหาอาหารได้จากที่ปึ๊บ เหลือเศษ กล่อง ฟักทองโอเค เล็ก ไม่รู้ว่าถ้าไม่สนใจเขาเขาจะโกรธเราไหม แต่จากที่ผมได้ลองเข้าไปครีเอทีฟบินเล่นแล้ว มองเขาแล้วมัน มีประเด็นนะ ตรงนั้นมันน่าไปไหมน่า ผมจำได้ว่าบนยอดนี่มันมีของเว้ย ไปเอาเตียงมาด้วยไหมเนี่ย เดี๋ยว ผมจะใช้ ชีวิตเราก็ง่ายขึ้นนิดนึง เข้าใกล้ความจริงอีกนิดนึงแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ อยู่ไหนวะ โอ้โห อ่ะอ่าเห็นหมู่บ้านแล้วครับทุกคน โอเคเข้าใกล้แล้ว ตอนแรกผมจะมาดูตรงนี้ใช่ไหม มาโผล่นี้ได้ไงวะ ไอ้ตรงนี้มันอะไรนะ ไอ้เสาหินเยอะๆที่เราเจอตอนแรกแน่เลย ผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในมอดของ Herobrine ผมขอเซตไว้ก่อนนะ Waypoint Waypoint ไว้ตรงนี้แล้วกัน ทำเป็นหมู่บ้านนะ เอช วัน แล้วกัน เซฟไว้นะ ขออนุญาตใช้ minimap ให้เป็นประโยชน์ อ่า พวกมันลงมาข้างล่างกันแล้วนะ ดาบด้วยนะครับ มันจะเปิดประตูกันเป็นด้วยนะนะเฮ้ย เอามา อ่า ทุกคน เราได้สิ่งที่ต้องการแล้ว ต้องไปตั้งต้นชีวิตกันก่อน การมาของเราทำให้หมู่บ้านหายนะหรือไม่ หมู่บ้านร้างปะวะ ไม่นะ ไม่ล้างเว้ย โอ้ย ล้างอะ แต่ว่า ขอทำให้ที่นี่ น่าอยู่กว่านี้หน่อยได้ไหม พื้นดินตรงนี้มันหมายความว่าไงวะ นี่มี iron golem เลยเว้ย เดี๋ยวผมให้ดูนะถ้ามองหน้ามันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย มันจะเอาตายปะเนี่ยถอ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 ย save save ไฟตรงนี้ก่อน โอเคนะผมจะปักหลักปักฐานอยู่ที่นี่ ก่อนอื่นทำให้มัน ดู ปลอดภัยหรือว่าสว่างสว่าง โอเคกลับมากันอีกรอบนะโอ้โหมีคนโทรมา เดี๋ยวขอสำรวจรอบๆก่อนว่า มีอะไรบ้าง ทำไมมันดูเหมือนจะไม่มี iron golem อะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ น่าจะพออาศัย พวกเขาชั่วคราวไปก่อนนะ <laughs> อยู่ยาวน่าจะไม่เหมาะเท่าไหร่ ต้องเป็นหมู่บ้านใหญ่นะ ปักทอง ตอนนี้เป็นช่วงเวลา day day time ที่ มันหายากเก็บไว้นะ สูงสูงเข้าไม่ได้เฮ้ยติดอะไรล่ะ ตามมาทำไม ผมเห็นไอ้วัวตัวใหญ่ๆนะเนี่ยตัวเนี้ย มันอันนี้ได้มัน drop หนังเดี๋ยว เดี๋ยวผมเคลียร์ของแล้วก็อยู่ที่นี่สักพักก่อน จะ เฮ้ยเข้ามาปิดประตูก็ตายกันหมด ไอ้นี่มันคืออะไร เรามาอันนี้กันก่อนเลย เอ่อ เดี๋ยวเจ้านี่ เราลากมาไว้ตรงนี้ไม่ได้เหรอ ใช้เหล็กกับไม้ ลองมาทำ อาวุธยุทโธปกรณ์กันเลยนะครับ <laughs> จัดไปวัยรุ่น ไม่มีพอดีเลย gunpowder ก็มีทองก็มีเหล็กก็มี แล้วก็ยังไงวะ นี่เหรอ ครับ อ่าบล็อกเหล็กเดียวประหยัด อ่ะ เก็บเก็บเก็บเฮ้ยอาหารมัน ถูกเรสโตน <laughs> ขอแวบไปแวบมาหน่อย เมื่อกี้ ตอนที่ผมออกไปคุยโทรศัพท์อะ เช็คคลิปด้วย แรกๆอะโอ้โห มีเสียงพัดลมเข้ามาด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะแก้ได้หรือเปล่าแต่ก็เป็นแค่ช่วงแรกๆเสียงผมมันไม่ค่อยน่าฟัง เดี๋ยวต้องไปตั้งค่าเสียงเสียงมันแบบมันดูทุ้มๆยังไงก็ไม่รู้ เรามี ไอ้นี่น่าจะทุบได้อยู่มั้งครับ มา เข้าสู่เฟสแรกกัน เด็กที่ห้าอัน เดี๋ยว อะไรทำง่ายสุดอะไร กระสุนลูกซองทำง่ายไหม เหมือนเราจะต้องทำกระดาษกระดาษด้วย โอ้ย ใช้ทองแดง เออ ก็เศษเหล็ก เราพอป้องกันตัวเอง เราพอป้องกันตัวเองก่อน ไว้จัดของหนักไปเลย อืม ของยังจำกัด ยังโลภมากไม่ได้ คงจะได้กระบอกเล็กๆมาก่อน หรือไม่ก็เป็นพวก นี่กระบอกนี้ได้ ถ้าจะเล่นลูกซองจริงๆแล้วนะ อะไรกัน สิบสองเกรดใช้ทองแดงสิบห้าอันกันพาวเดอร์หก มีขวาน ไป เดี๋ยวจะทำแบ็คแพ็คก่อนด้วย นี่น่าจะฆ่า โอ้ อู้ เฮ้ยมันตีต่อเนื่องจังวะโอ้เฮ้ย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  อือหือ เรียบร้อยฮะ แตก เฮ้ยมันไวจังอะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเป่านกหวีดไหมใช่ใช่เสียงผีปาก เวทนี่ ไม่จอบหนังเว้ย นี่อันนี้ไปทำอะไร ไม่มีประโยชน์ การโอ้ผมตายไปแล้วรอบนึง Sunset ก่อนแล้วกันค่อยว่ากัน ตอนนี้ daytime ยังได้อยู่ มองหาวัวมอง Sunset ละ ตรงนี้ไม่มี iron golem นะมันไม่ค่อย safe เท่าไหร่อ่ะ อย่า blood moon นะ เฮ้ยอะไรแบบแบบ ลงพอดีเลย ขวานมันมีเจาะเกาะนะ มันจะตีแรง มันมีอะไรวะ อ๋ออ๋อ เฮ้ย ลงไปดีโดนระเบิดนะ โอ้โห อ๋อ เป็นแค่แมงมุม โอเค ทอง อืม เดี๋ยว เป็นสมบัติเว้ย เอ๊ะ ผมเพิ่งรู้นะ ดูสิ ตรงนั้นมีอีกจุด ไป ดูกัน เราไม่ได้เอาเตียงมาด้วยว่ะ ฝั่งตรงข้ามก็มี แต่เหมือนจะเป็นอันเล็ก อันแน่ หลุมดักไฟ ไม่ดรอปหนัง อุ้ย โทษนะ ขอหนังหน่อยโอ้ไม่ดรอปเลยอะสี่ตัวได้มาสองอัน เหลือเชื่อดวงกุด น่าจะเป็นสปาวแมงมุมหมดเลยนะ ว่า เราพอเริ่มสู้คนได้แล้วก็จัดไปเลยก็ได้นะ ห้าวไปเลยห้าวเป้งไปเลย แต่ผมแปลกใจบาดมูลเมื่อกี้ทำไมมันนอนได้วะ เอ๊ะยังไม่หมด เฮ้ย เสียละ ไอตัวเมื่อกี้เนี่ยอึดมากเลย เจอในครีเอทีฟตอนสร้างโลกอะ ลูกซองเป็นดงยังเอาไม่ลง เราวิ่งไวมาก ไปก่อน โลบายละ เหมือนโผล่มากวนตีน <laughs> แล้วก็หายไปอะ โผล่มาให้มองหน้าก็มองหน้าไม่ได้อะ น่าจะไม่มีฟาร์ม daylight โอเคไม่เป็นไรดีแล้ว เพราะมันจะเพิ่มความเรื่องมาก เฮ้ยมีนี่ iron golem ไม่รู้ แสดงว่าเราไปเจอของอันตราย นั้นมันตามมาอยู่ช่วง ไปยังไม่ไปด้วย <laughs> มีคนมาเฝ้าครับลูกพี่ โอเค นอนได้อยู่ ขอข้ามคืนนี้ไปเลยแล้วกัน <laughs> เฮ้ย อย่า อย่าทำ ขอทาน เอ๊ะ ทานเราก็มีนี่ ปั๊บปั๊บอย่า เอาไปเลย เดี๋ยวมีตัวอะไรเข้ามาหักคอ อันแน่ เห็นนะ พ่อหนุ่ม <laughs> ใจเย็นนะ เฮ้ย ตกใจหมด มี อ่า มีการมายืนมองด้วย อย่า อย่า อย่าทำอย่างนั้น กันพาวเดอร์ใช้หกยังคราฟอีกสองรอบ โอเค ได้อีกสองสเต็กว่ะ ตัดไป ตกใจโต๊ะคราฟปืนเองอะ <laughs> ไว้ตรงนี้แล้วกัน ไปอยู่อะไรตรงนั้นวะ แต่ iron golem มันหายไปไหน ทำไมทุกอย่างมันหยุด ใช้สามสิบอัน รอก่อน ขอกระสุนพร้อมๆก่อนเดี๋ยวจัดหนักเต็ม เกาะน่าจะ ไหวอยู่แหละ ไอ้พวกนี้ย่อยได้ไหม ย่อยให้เป็นหนังได้ปะ โอ้